วันนี้ร้านทำสวยให้เจ้าเหมียว เปิดตัวอย่างอลังการเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ลูกค้าที่เข้ามาเป็นสิงโตพูม่า แล้วก็เสือทั้งแก๊งเลยจ้า ยิ่งหวี ยิ่งเล็ม บรรยากาศก็เริ่มอันตรายขึ้นเรื่อยๆนะ ลูกค้าคนแรกของวัน สิงโตเลโอ เขาอยากได้ทรงหล่อ เด่น และทันสมัยแบบตัวพ่อ แล้วเพเนโลพี พูม่าสายแฟชั่น ก็ขอทรงบ๊อบสั้นสุดหรูแบบไฮโซ แล้วเทอรี่ เสือสุดโหดก็เดินเข้ามาคำรามดัง ขอให้ช่างช่วยตัดแต่งแบบเท่ๆหน่อย ช่างทำผมคว้าปัตตาเลี่ยนด้วยมือสั่นๆ แล้วกลืนน้ำลายรัวๆก่อนจะเริ่มงาน ทันทีที่แผงคอของเลโอเข้าทรง เขาก็ครางพรึงด้วยความฟิน เพเนโลพีหยุดโพสหรูๆต่อหน้ากระจก พร้อมพูดว่า โห นี่แหละตัวฉัน เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเทอรี่ล่ะ บอกเลยว่าคำขอของเขาไม่ธรรมดา เทอรี่ขอแบบเด็ดๆ เขาอยากได้หูกระต่ายใจ ช่างทำผมถึงกับนิ่งไป1 วินาที ก่อนจะเริ่มจัดทรงขนฟูนุ่มๆให้เทอรี่อย่างสุดประณีต เทอรี่เดินโชว์หูใหม่อย่างสง่างาม เสือพร้อมหูกระต่าย ใครก็หยุดมองไม่ได้ ร้านเสริมสวยแมวปังถล่มทลาย ลูกค้าแน่นตลอดวัน ต่อให้เป็นแมวโหดตัวท็อป แค่แต่งทรงเก๋ๆนิดหน่อย ก็ยิ้มออกเหมือนกันนะ ส่วนช่างทำผมเหรอ ฮึม ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่า ต้องคาดหวังในสิ่งที่ไม่คาดคิด